สวัสดีครับเพื่อนนะครับ ก็ ฝนตกนะครับวันนี้นี่นะครับ แต่ก็ยังมีรถนะครับที่ยังรอคิวจัดทรงย้ายแหนบกันอยู่นะครับ คันนี้เป็น วีโก้นะครับวีโก้ย้ายแหนบนะครับแต่ช่วงล่างมานะครับ ก็ยังเอาไม่อยู่นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเอาลงล่างนะฮะจบสุดแล้วครับสำหรับรถตัวสูงแล้วก็ไม่ได้บรรทุกอะไรมากมายนักนะครับใช้เพื่อการ ขับขี่นะครับ ใช้เพื่อการขับขี่เดินทางรถไม่ได้บรรทุกอะไรหนักมากอะไรเงี้ยรีโวครับโทษทีคันนี้รีโว ก็ย้ายแหนบลงล่างนะครับจะทำให้ประสิทธิภาพในการขับขี่เนี่ยดีมากนะครับ การย้ายแหนบนะครับเราจะวัดระยะให้มันตรงทุกจุดนะครับ ก็จะใช้เครื่องมือนะครับในการวัดระยะถามว่าหูไปโดนอะไรมาวะโอม เมียดึงหูอะ เราจะวัดระยะเพลานะครับระยะแหนบ นะครับต้องวัดให้เป๊ะนะครับพวกนี้ เอียงนิดหน่อยไม่ได้เลยนะฮะ คันนี้เป็นตัวเตี้ยคันนี้แหนบหักนะครับสำหรับ 2020 เนี่ย ที่เจอที่พบบ่อยเนี่ยนะครับถ้าดัดไม่ดีนะครับแหนบหักนะครับเพื่อนๆนะครับคันนี้เนี่ยจัดทรงแหนบมา แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับ ถอดแหนบชั้นล่างเอาไปไว้ข้างบนแล้วก็ยึด ตัวรัดแหนบนะครับแหนบหักไปแล้วนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวสั่งให้ลูกค้าใหม่นะครับอันนี้ทำมาจาก ทางไกลๆด้วยนะอยู่ไกลด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมแก้ให้ครับแต่ว่าต้องสั่งแหนบใหม่นะครับแหนบหักไปแล้วนะครับสำหรับ 2020 อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือแหนบเขาอาจจะมีคุณสมบัติ ที่แข็งนะครับแต่ว่าเขาเปราะแข็งแต่เปราะนะครับมันไม่เหนียวเหมือนก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ การทำเนี่ยต้องทำให้ดีนะครับถ้าทำไม่ดีหักนะครับ ต้องดัดให้ดีถึงจะหักนะครับสังเกตดูว่าเขาจะทำแผ่นแหนบมาน้อยน้อยกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับ แล้วถ้าดัดแหนบเนี่ยดัดไม่ดีเนี่ย มีหักนะครับผม
Okay.
นะครับ ก็ เชฟนะครับก็ยัง รอการ ย้ายแหนบอยู่นะครับแต่ตอนนี้ฝนตกงานก็อาจจะล่าช้านิดนึงนะครับ ก็ สนใจนะครับเพื่อนๆที่อยากจะจัดทรงย้ายแหนบนะครับเข้ามาปรึกษาได้ที่ร้านนะครับ ปรึกษาได้ที่ร้านแล้วก็ เราจะจัดให้ท่านอย่างงดงามเลยทีเดียวนะครับมาดูคันนี้นี่นะครับ เอาแหนบเลื่อนมาข้างหน้านะครับ เจาะรูใหม่นะครับ แล้วก็รัดแหนบนะครับสุดมาแบบนี้นะครับ แหนบหักไปแล้วหนึ่งเส้นนะครับ เส้นกลางนะครับ อย่าได้หาทำกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ฝากไว้ด้วยผลงานของ NRS SHOP ของเราเนี่ยครับ สวัสดีครับ